Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Killing Floor 3 นะ เราจะมาทดสอบเล่นกับเจ้าตัวเครื่อง ROG ALLY กันนะท่านผู้ชมนะ เป็นเครื่องเล่นเกมนะครับ พกพานะฮะท่านผู้ชมใช้ระบบ Windows 11 นะครับCPU นะครับเป็น Z1 Extreme 8 Core 16 Thread RAM 16 GB DDR5 ROM SSD 512 GB นะท่านผู้ชมนะ แบตเตอรี่ 40 วัตต์อาวอยู่ได้ 1-3 ชั่วโมงนะครับ หน้าจอ 120 เฮิร์ตซ์นะครับ เป็นLCD ขนาด 7 นิ้วนะท่านผู้ชมนะ น้ำหนักประมาณ 400 กรัมนะท่านผู้ชมสำหรับเครื่องตัวนี้นะฮะใครที่สนใจก็ไปจัดได้นะครับ ราคา 10,000 ถึง 12,000 บาท ประกันมือ 2 นะท่านผู้ชมนะ มือ 1 ประมาณ 17,000 ถึง 18,000 นะท่านผู้ชม17,000 ถึง 18,000 ประมาณนั้นแหละนะครับวิธีกับปรับตั้งค่าภาพนะครับ ก็ตัวเกมนี้ก็ถ้าปรับ Full HD นะครับ ก็ภาพก็จะได้ประมาณ 30 เฟรมแบบพี่นะ ปรับภาพ Low Full HD นะครับ แล้วเป็นแบบ Upscale นะครับท่านผู้ชมนะ FSR เปิด FSR นะครับ อย่าลืมเปิด FSR ด้วยนะท่านผู้ชมนะ เปิดโดนลงมาช่วยดิ โอ้โหมุมอย่างนี้ เปิด FSR แบบ Performance ด้วยนะท่านผู้ชมนะ Full HD 1080p นะครับ Full HD 1080p แล้วก็ ปรับภาพ low นะจ๊ะ ต้องเป็นภาพ low เท่านั้นนะท่านผู้ชม ภาพ low จะเล่นได้ work มาสิ โอ้โหโคตรนัว เอาเว้ยเอาเว้ยสวย จบยัง จบยัง ไม่จบกูตั้งกระสุนก่อน มา อันนี้แบบปรับแบบ Full HD นะท่านผู้ชมนะ เฮ้ย อะไรวะ เอาดิ เอาดิรูดหน่อย สวยล่วงฮะ นี่ถ้าปรับเดี๋ยวผมให้ดูนะ ให้ดูปรับนะครับนี่ ให้ดูเป็นแนวทางนะครับ วิธีการปรับนะครับ ก็ปรับตามนี้เลยนะครับ Full HD 1080p นะครับField of View 90 นะครับFOV Scale Axis นะท่านผู้ชมเป็น off นะครับใน120 ก็คือปรับตาม frame rate นะครับ แล้วปรับภาพ low นะท่านผู้ชม ปรับภาพ low นี่เห็นไหมจอ touch screen ได้ด้วยผมลืมบอกนะครับ FSR ก็เปิดเป็นแบบ performance นะท่านผู้ชมนะ performance กำลังดีนะครับ เปิด FSR ด้วยนะฮะนี่ประมาณนี้แหละนะครับก็จะได้ประมาณ40-50 เฟรมนะครับ ประมาณนั้นแหละ
I deserve that.
ทีนี้ ผมจะปรับในส่วนของเป็น 720p นะครับ
Ah, a little spending money.
เป็น 720p นะครับทีนี้ ไปซื้อของกันนะครับ 720p นี่จะดีขึ้นมาหน่อยนะครับท่านผู้ชมนะ 10ลายไปซื้อของนะครับ เดี๋ยว30 กว่าวิ 720p นี่จะขึ้นมาประมาณ 50-60 fps นะ อันนี้เล่นแบบเล่นกับเล่นออนไลน์นะ ถ้าเล่นออนไลน์มันจะเป็นประมาณนี้แหละ ถ้าเล่นคนเดียวโซโล่นี่โอ้โห เป็น แบบ
Sorry to be a gauche, but can anyone lend me some dosh?
Full HD นี่ ประมาณ 60 เฟรม up ตลอดนะท่านผู้ชมนะ
Hey, take this dosh. We need to be ready.
อัปเกรดเกราะ
Free money!
แกนีด
For the hunt. Me gusta. Hey, take this dosh.
โอเค
We need to be ready. Pod is closed for business.
เฮ้ย โอ้โห เจอบอสแล้ว เอาเนี่ยจริงๆผมควรซื้อโดรนนะเมื่อกี้นี้ ซื้อไม่ทัน อันนี้เป็น 720p นะ ไปถึงเวลาเฉิดฉาย
Jackpot!
หวานเจี๊ยบเฉิดฉายไปหวานเจี๊ยบไหนอยู่ไหนล่ะ ไปไปไป เนี่ย60กว่าเฟรมอ่ะ เอาดิ มีที่ไหน มีที่ไหน ยังอยู่ ไหนวะ
Christ, this place has got up like a horror museum.
เฮ้ย มา แล้ว ใช่ไหม ใช่บอสเปล่าวะไอตัวนี้เปล่าวะ เปิดโดรนก่อนเลยคนดู
Wake up. We got work to do.
Necesito recargar.
เอาหน่อยเอาหน่อยหน่อยหน่อย40 เฟรม40 เฟรมโอ้ใครมันลงบอมอะไรวะน่ะ
Let's fight fire with fire.
สวย นี่มันคืออะไรวะ หอไฟฟ้าเหรอ แท็บโอเค แท็บ pick up ปั๊บ
That ought to fry their bacon.
เอาดิ เอาดิ โอ้โหโอ้โหโอ้โหยิงโคตรมันนะปืนนี้ เฮ้ย น้อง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 แม่งเต็มเลย ผมไม่น่าทิ้งกระสุนไปเลยเมื่อกี้นี้ เอาหน่อยเอาหน่อยโอ้โหกระสุนจะหมดแล้วเว้ย ยิงรัวๆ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 มาปรับเป็น Full HD บ้างนะท่านผู้ชมนะ แม่งมาปรับอะไรตอนนี้วะกูเนี่ย อีกเซฟมา ลุยฮะ Full HD 20 กว่าเฟรมบ้าไก่ทะลุถ้าเล่นคนเดียวมันจะไม่หนักขนาดนี้ ย่า ไหนบอลไปไหนวะ โอ้ย เฮ้ยโดนดูดยิงหน่อยเว้ย โอ้เพื่อนเราแม่งไม่ไหวเลยนะครับ ไหนล่ะ เอาหน่อยเอาหน่อย กระสุนจะหมดแล้ว กระสุนจะหมดแล้ว แล้วเพื่อนเรามันไปอยู่อะไรตรงนั้นวะเนี่ยไอตัวที่มันควรมาช่วยยิงเนี่ยกูไม่เข้าใจ มา อยู่เลือดก่อน
Taking a second to reload.
แล้วที่จะไปช่วยกันยิงเนี่ยบ้าบอ หมาดิ เฮ้ยกูโดนดูด ว่าใจ อยู่ยาก่อนสวยสวย ไหนมันไปไหนล่ะ ไม่ไหวแล้วเด้อ ไม่ไหวแล้วเด้อไม่ไหวแล้วเด้อ อืออือ อืออือ อือ อือ อืออือ สับเลยเฮ้ย เฮ้ย อยู่เลยกัน มันเหลืออีกนิดเดียวเนี่ยทำไมเพื่อนกูไม่นั่นวะ อุ้ยเพื่อนเลยยิงหน่อยเว้ย ยิงหน่อยเว้ย โอ้โหกว่าจะจบได้ เหนื่อยเลยนะเมื่อกี้นี้ บ้ากายโร่นี่ victory แล้วนะครับ สวยจัดสวยจัด เพลงแม่งโคตรมันอ่ะโอ๊ตตตตตตต ไปเลยครับเอา resume นี่ จัดว่าเด็ดอยู่นะคนดูเกมนี้ถือว่าใช้ได้ถือว่าใช้ได้ Return ที่ผมไปโซโล่ดีกว่านะโซโล่ผมว่านัวกว่าเล่นออนไลน์ frame rate ผมมันตกอะคนดูนะก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับ Killing Floor 3 นะท่านผู้ชมนะ ก็ ใช้ได้ นะครับสำหรับเกมนี้เนาะ ไปซื้อกันมาได้นะครับราคาตัวเกมประมาณ700 ถึง 900 บาทนะครับส่วนตัวเครื่องนี่ก็ประมาณ 10,000 ถึง 12,000 บาทนะมือ2มือ1ประมาณ 15,000 ถึง 18,000 นะท่านผู้ชมไปจัดกันได้มือหนึ่งนี่มีประกัน2 ปีนะครับลิงก์ซื้ออยู่ด้านล่างคำบรรยายคลิปนะสำหรับวันนี้พี่โก้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า